ดาวทำไมเธอเป็นอะไร
เออเหงื่อแตกเลยจ้าน
เห็นไหมมันแป๊บเดียวเอง
เราชอบพี่เขาใส่แว่นโคตรเท่อะว้า
ไหลพราก <laughs> เอ๊ทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเทคนิคการพายเรือแบบที่ตามก๊กเวียดนามนะครับพี่เขาเก่งมากเลยเดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานนี้ไป
ว นี่เราจะลอดใต้สะพานนี้ค่ะทุกคน
นี่ครับเดี๋ยวเราลอดใต้สะพานนี้ไปโอ
โอ้ย คือมีแห้งเถอะล่ะ
้ <laughs> นี่เป็นสะพานนี้
เอ้าข้อลบวะลูก
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปไหน
มันคล้ายๆแบบกุ้ยลิ้นอยู่ที่อันนี้ไหม
อ่าคล้ายๆเอ้ยเออแต่แต่กุ้ยหลินมันจะเป็นภูเขาสูง
กุ้ยลิ้นอะ เออ
แต่อันนี้ก็จะเป็นการล่องเรือ
ฉันว่าตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดีมาก
ใช่แต่เรามาเร็วไปเนาะ
เออ
จริงๆถ้าอยู่แถวนี้มาล่องตอนเย็นๆน่าจะดีมากๆเลยบ่ายโมงสี่สิบนาทีครับกับแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้เจออย่างนี้ก็เหงื่อเปียกเลย
นี่ถ้าบินโดรนนะเราจะเห็นแบบนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวซูมให้ดูนะ
เนี่ยถ้าบินโดรนดูอ่ะ
นี่ นี่เป็นภาพแบบนี้เลยตามก๊ก
ภาพมุมสูงค่ะทุกคน
เนี่ยเฮ้ยเข้าร่มไม้แล้ว <laughs> รู้สึกดีมากเลยเวลาเข้าร่มไม้เนี่ย โอ้ระวังร่มระวังร่มลมแรง
ฉันไม่อยากจะบอกว่า ข้างในเสือเขาเหงื่อไหลแป๊บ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 
เปียก เฮ้ยดาวเธอถอดอันนี้ออกได้นะ
ฮะ
ถอดเสื้อออกก่อนได้เออมันร้อนมันร้อนถอดออกดีกว่าจะได้ไม่เสี่ยงเป็น
บอก
heat stroke ถ้าเป็น heat stroke นะมันไม่รู้นะแต่ถ้าถ้าจมน้ำมันรู้นะพอยังคว้าอันนี้ได้นะแต่ heat stroke มันเป็นด้านในเห็นไหมเสื้อเปียกหมดเลยเนี่ย เสื้อเปียกหมดเลยขอขออนุญาตแหกกฎหน่อยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยแบบว่ากลัวร่างกายมันจะอะไรนะใส่อะไรร้อนๆเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็น heat stroke เสื้อไปด้านนอก
นี่มุมนี้ก็สวยนะลูก
เออมามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้อ่าโอเคเฮ้ยสวยสวยสวย
มันร้อนมากเลยนะ
ได้ได้อ่าหนึ่งสอง นี่หนึ่งสองเฮ้ยสวย เออหนึ่งสองนี่อันนี้อ๋อนี่พี่เขามาถ่ายรูปให้กาเมิน <laughs> สองคนสองคนเอาดาวอ่ะ เออนี่นะครับพี่เขามาถ่ายรูปให้
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปสวยพูดชัดมาก
อ๋อถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวยนี่ครับพี่เขามาบริการถึง อ่ากามเอิญกามเอิญกามเอิญอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปนี่เฮ้ยสวยสวยมุมนี้เห็นไหมทุกคนทุกคนว่าสวยไหมมุมนี้บวกหนึ่งมาหน่อย
สวยสวย
ใครว่าสวยมุมนี้บวกหนึ่งมาเลยมาหนึ่งสองไปหนึ่งสองไป เฮ้ยสวยจริงสวยจริงนี่ เออเฮ้ยโอ้โหเข้าร่มแต่ละทีนี่แบบรู้สึกดีมากเลย
เออ เขาลมนี้ไม่แห้งมากเลย
<laughs>
สวยสู้แดดค่ะนี่แดดจะแรงแค่ไหนปากก็สวย
เพราะอะไร
เพราะใช้ฟินเวอร์ Lip Matte ค่ะ
อ่าอ่าดาวเขาถ่ายรูปให้ อ่าถ่ายรูปเสร็จกลางร่มต่อเออ
เอส พี เอฟ ร้อยห้าสิบก็ไม่พอเด้อแดดปานนี้เด้อ
<laughs>
ถ้าคลิปกันแดดมากกระสอบบันไดแล้วเด้อนี่
เออ
จะเข้าไปข้างในนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหุยมันเป็นถ้ำ
อุ้ยมันมืด มันมืด
มันเป็นถ้ำไหมนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน
มันเป็นธรรมแต่เขาก็ติดไฟอ้ยู่นะลุง
โอ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูข้างในกันดาวดาวนั่งตรงนั้นเลยนั่งไปเลย
แล้วทุกคนเห็นไหม
เห็นไหมทุกคนตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วนะครับ เออ
เข้ายาน
<laughs> ดาวดาวดาวกลัวความมืด เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึง
มันไก่เสียออกแล้วบอก
ยังยังยัง
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ข้างในถ้ำนะครับ แต่ดาว <laughs> ดาวทำไมเธอเป็นอะไร
เออเหงื่อแตกเลย
เธอกลัวอะไร
จาน
อย่างนี้อย่างหรอมันเกี่ยวว่าอะไรเป็นอย่างปะนั่น เห็นไหมมันแป๊บเดียวเอง เนี่ยเห็นไหม
มันออกแล้วบอก
ยังใกล้แล้วใกล้แล้วข้างหน้านี่แหละ
จำมือไง
อ่ากำมือผมแน่นเลยแสดงว่ากลัวจริง
อืม
<laughs> กำแน่นจริงเออถึงแล้วเนี่ยหันเลยหันเลยหันหันหันไปเลยข้างหน้าถึงแล้วเออถึงแล้ว
แสงสว่าง
<laughs>
หายใจลำบากมากเลย
มีใครเป็นเป็นแบบดาวบ้างไหมกลัวความมืดแบบนี้
มันหายใจบ่ลง
<laughs>
มือมันออกเหงื่อ
เนี่ยครับที่เราเห็นตรงนี้ก็คือถ้ำนะครับ
หินงอกหินย้อยค่ะทุกคน
เฮ้ยแต่เข้ามาข้างในนี่เย็นมาก
เออ
นี่เห็นไหม
เขาก็ติดไฟให้ด้วยนะคะนี่ออกมาแล้วอยู่ข้างในถ้ำก็เย็นแต่ออกมาข้างนอกก็ร้อน
นี่ครับเสร็จเสร็จแล้วครับเนี่ยแป๊บเดียวออกมาแล้วนี่อันนี้เป็นถ้ำนะครับที่เราพายเรือออกมานี่เห็นไหมพี่เขาก็หุบร่มเหมือนกันเนาะออกมาพี่เขาก็กลางอยู่นะอ๋อนี่เขาปลูกข้าวดาว
นี่ ปลูกเขาน้ำอันนี้ได้เหรอ
นี่นี่นี่เห็นไหมที่เราเห็นข้างๆนี่คือเป็นนาข้าวนะครับ
อุ้ยเขาเกิดเสยนะน้ำบักหลายนึงถ้าบ้านเฮาน้ำกับบ่ถ้าน้ำท่วมเขาบ่เกิดเลยเนาะ
อ๋อนี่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  ที่เราเห็นตรงนี้นะครับเป็นนาข้าวนะครับเนี่ยสองข้างทางของคลองนี้นะครับเป็นนาข้าวเฮ้ยดูสวยมากเลยอะข้าวเป็นเม็ดเป็นรวงแบบเต็มมากเลยอะเป็นทริปล่องเรือที่แบบว่ายาวเอาเรื่องเลย
ป้า เหงื่อเต็มเลย
เสื้อเปียก
เพิ่มเหงื่อเต็มเลย
<laughs> เสื้อเปียกหมดเลยเออ
ไปอาบน้ำไหมซะ
<laughs> มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ถอดเสื้อ
เออเอาแล้วแต่เลยเออเฮ้ยสวยมามาถ่ายรูปถ่ายรูป
คล้ายๆกับแบบกุ้ยหลินไหม
คล้ายๆนะเราว่ามันเป็นภูเขาที่แบบ
เนอะคล้ายๆเนอะ ภูเขาล้อมรอบ
อะไรนะ เออเป็นภูเขาแหลมๆอย่างเงี้ยอืม
เฮ้ยเขาล้อมแล้ว
นี่เห็นไหมเห็นไหมบรรยากาศเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนี้
เขาทำอีกแล้วบอ
น่าจะใช่
โอ้โหอันนี้แห้งแคบ
แป๊บเดียวไม่เป็นไรอดทนเอา ดาวเป็นคนกลัวกลัวอะไรกลัวความมืดเหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
กลัวความมืด เพราะมันมืด
มันมืดแล้วทำไมถึงกลัว
เพราะมาเห็นแสงสว่าง
มันไม่เห็นแสงสว่าง
ถ้ามันมืดแล้วมีแสงสว่างอะบ่กลัว
ว่ากลัวอ๋อ
แต่ถ้ามืดสนิท ใจ
อ๋อนั่นไงมันไม่ไม่ไม่นานไม่นานเห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใจมันสิเต้นตุบๆๆแล้วเหงื่อมันจะออกมือ
<laughs> อ่า เรามาเชิญ
อ๋อมันมีแสงสว่างอยู่
นี่อยู่ตรงนี้เองไม่ไกลไม่ไกลป่ะเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกัน
อุ้ยเขานอนเลยลุงเขานอนเลยนะ
เออ เฮ้ยนอนก็ชิลนะดาวนะ เออระวังระวังนะเอามือออก เอามือออก <laughs> เออ เฮ้ยข้างหน้ามีของขายเต็มเลยดาว
อ๋อเหรอ
เออดูดูดู มีของขายเต็มเลย
หัวสีส้นมานี่
นี่นี่อันนี้จะเป็นถ้ำที่เราเข้ามานะครับ ข้างหลังเราก็จะเป็นทางออก <laughs> อ่าให้จับมือ เนี่ยมันเห็นแสงสว่างอยู่มันก็ไม่ขนาดนั้นเฮ้ยน้ำมันหยดดาวด้วย เนี่ยน้ำมันหยดลง ทุกคนสังเกตน้ำน้ำจะหยดลงมานะครับ เฮ้ยดาวมีจุดช้อปปิ้งแล้วอ่ะ มาถึงแล้วดาว
เอ้ย เอ้ย
เออ
ถึงแล้ว เฮ้ย มีเรือด้วย มีเรือขายของ เรือเซเว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเดี๋ยวน่าจะมีมันมีอะไรขายบ้างดาว
ฮัลโหล สินเจ้า สินเจ้า
ซินเจ้า
สินเจ้า
นี่ดาวฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เขาจะเทียบท่าตรงนี้
Coco mango.
โอ้นี่ไง
Yeah.
อันนี้เป็นเรือขายของนะครับอยู่ที่
มีอะไรบ้างลูก
ต่ำก๊กเวียดนาม โอ้
ตามก๊ก
Coconut.
โคคาโคลา how much
Coca-Cola.
bao nhiêu tiền
Thirty.
thirty
โคคาโคลา
ดาวเอาไหมมันมีน้ำอะไรบ้าง
Pineapple.
ดาวอยากกินอะไรบ้าง
อุ้ย มีอะไรบ้าง
อ่าเลือกเลย
Mango.
เลือกเลย
Mango how much?
Thirty.
thirty
Thirty
สามหมื่นก็ประมาณสี่สิบอ่าสามหมื่นดอง
กินดีกว่า สามหมื่นดองอ๋อพูดไทยชัดมาก
<laughs>
Coca.
โคคาโคลาเลยนะ
Coconut. Soda.
อ๋อโซดาเฮ้ยเดี๋ยวลองกินนี่ดีกว่า เออนี่
Yeah.
โอเค
Có chanh muối không? Có muối đây chị.
<laughs> อ่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเอาเย็นๆอันนี้เราซื้อให้คนขับเรือด้วยอ่า
น้ำมะนาว
โอเค <laughs>
เท่าไหร่
ดาว
How much?
Uh, one, two, three, one hundred,
Five yen
one hundred.
เอา one hundred
one hundred
หนึ่งแสน
อ่าเวียดนามเข้ามาเอ่อ bao nhiêu tiền
Một trăm nghìn,
ฮะ
một trăm nghìn đây. Đấy còn mười nghìn cho cô cái này nữa này.
อะไรนะ
Cầm đi chị.
มันมีอะไรกินอีกบ้างดาวอยากซื้ออะไรอีกบ้าง
น้ำเรามีแล้ว เราชิมมะม่วงดีกว่า
<laughs>
อืม
มะม่วงเป็นไง
มะม่วงอร่อย อืม จวงเลย
<laughs>
มันเปรี้ยวๆออกหวานๆมะม่วงเหิม
ไหนขอลองชิมหน่อย
มะม่วงเหิม
มะม่วงมะม่วงเหิม
<laughs>
อืม อร่อย เอาไปกินได้เลยเฮ้ยอร่อยดีดาว จกกันสองคนเลยคราวนี้
อืมแถวนี้นะคะเรือเซเว่นเต็มเลย
อืม ก็เหมือนเหมือนกับอะไรนะจุดพัก เขาจะขายของ
อืม จุดสิ้นสุด
อืม
แล้วก็กลับ
เป็นการกินมะม่วงที่ชิลมาก
อันนี้สามหมื่นกับหกหมื่นอันนั้นสี่หมื่นเลยเหรอ
อะไร ไม่เป็นไร ให้เขาไป
มันไม่เขาคือถึกบ่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขาตัวห้าหมื่นหนึ่งบ่
<laughs> พอมีของกินแล้วไม่กลัวเลยนะดาวนะ <laughs> ลืมความกลัวไปหมดเลยนะ
เราไม่กลัวเพราะตรงนี้เราเห็นแสงสว่างนะ
เออ อ๋อ
ขาววาบเลยอ่ะ
นั่นนั่นฝรั่งดาว
<laughs> อ๋อ
นั่นฝรั่ง
เห็นแสงสว่างไง
เขามา เขามากับเมียด้วยนะ <laughs> ขาววาบเลย เก็บทรงหน่อยที่รัก <laughs> เดี๋ยวเขารู้หมด <laughs> เอออันนี้เป็นบรรยากาศในถ้ำนะครับ
ถ้าว่ามีสิทธิ์ที่มันจะจุน้ำไหม
มันจะจุ มีสีดาว เราก็ว่ามันน่าจะจุน้ำอยู่สักวัน
อืมตัง
<laughs> โอ้ระวังระวังหัวหัวระวังหัว นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ คนขับก็จะพาย โอ้ระวัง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  be careful <laughs> นี่ คนขับก็ระวังหัวเหมือนกัน เออ น่าจะมีคนโดนนะเราว่า
อืม
<laughs> เราว่าน่าจะมีคนโดนแน่นอน
คือแบบนั่งกินบ่ได้เบิ่งฟ้าเบิ่งหยังก็ตามตึกเลยล่ะบางนึง
<laughs> เออ เออ พอมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของความร้อนมันก็ดีนะ
ป้า หน้ามืดบ่ลง
เขาบ่ได้หนามือเขาหนาใหม่ <laughs> เมียตื่นอ่ะเบิ่งนี่
ลืมปากไปแล้ว
ไปทั้งห้องแล้ว ไม่แล้วครับตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ดาวตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> จำจำแฟนตัวเองไม่ได้เหรอดาว เออ
ว่าเมื่อกี้เห็นแสงสว่าง
งอเมื่อกี้เห็นแต่สว่างมาพอสนิทกันเลยหนามืดเลยวันนี้ เราจะเข้าถ้ำอีกแล้วนะ
อันนี้ทำสุดท้ายแล้วแม่นบ่
เออ
ทำนี้มืดสุดเลยเด้
เออ มันไม่นาน <laughs> ดาวกลัว
ทำนี้มันน่ากลัวกว่าทำอื่นเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำแล้วนะครับข้างหน้านี้ สู้ๆดาว ทุกคนเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อย ดาวกำลังจะเข้าถ้ำแล้ว <laughs> เออ นี่ คุณนะ <laughs> ทุกคนว่าดาวกำลังฝืน แกล้งแกล้งทำเป็นไม่กลัวไหม
เฮาบ่ได้ย้านถ้าเฮาเห็นแสงอะเฮาบ่กลัวเลย
นี่
แต่ถ้ามันเลยแสงไปนะเฮาจะกลัว
<laughs>
เฮาต้องมองหาแสงสว่าง เช่นฝรั่งขาวๆ
เดี๋ยว ไปตามภาพไปติดทำเหรอตัวนี้ เออ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนี่นี่ดาวหินย้อย เห็นไหมน้ำมันหยดลง
โอ้ยตัวนี้ใหญ่มาก
อ่า อ่าเวียดนามโบซุเนะอ๋อ
โบซูแม่ โบซูแม่
นี่นะครับ เวียดนามโบซุเมะอ่าไทยแลนด์หินย้อย นี่ครับพี่เขาพายด้วยเท้านะครับเห็นไหม พอพายไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะ แบบ
What's your name?
อั้งอั้ง
ฮันฮัน Nice to meet you.
<laughs>
Xin chào.
Xin chào.
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่พี่เขาพายเก่งมากเลยเห็นไหม
สวัสดี I'm from Thailand.
<laughs>
Thailand. <laughs>
ซัมงอดอมอ๋อ อ๋อ นี่ไอ้ river อ๋อ ซัมงอดอม นี่
สมงอดม
ซัมงอดอมอ่า นี่เป็นแม่น้ำซัมงอดอม อ๋อซัมลัว หลัวอ๋อ
หลัว
นี่ครับหลัว
หลัวข้าว
อ่า
rice yes หลัว rice
ไรอ๋อ หลัว ไรซ์
หลัว อันนี้ก็หลัว
<laughs> ผัว เออ เออ แถวนี้มันดูอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
อืม
ตั้งต้นมงต้นไม้อ่ะอ่ะลืมเลย ลืม <laughs> ลืมเมียเลย <laughs> มัวแต่พูดกับเขาจนลืมเมียเลย เฮ้ย ถ่ายรูปก่อนตรงนี้เราสามสองไปหนึ่งสองไป เฮ้ย สวย นี่ ตอนนี้เราน่าจะกลับมาใกล้ถึงกับจุดที่เราออกเรือแล้วนะครับ ข้างหน้านี้
แดดก็เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆแล้ว
เออตอนนี้ประมาณบ่ายสาม แดดก็เริ่มเบาลงเรื่อยๆ แต่ตอนที่เรามาบ่ายโมงคือขั้นสุด
ขั้นสุดเลย
แม้แต่ฝรั่งที่แบบว่าแบบโอ้โห ผิวเขาแบบเหงื่อเขาซึมออกมาในแขนในขาเต็มเลยนะ
ผิว
เราก็เหมือนกันเสื้อเปียกหมด ดาวเสื้อเปียกเลยนะตอนแรกอ่ะ
เออ
เออ ใครมาก็แนะนำเรื่องของหมวกเรื่องของครีมกันแดด หรือไม่ก็
แว่นตาหมวกร่ม
แว่นอ่า แว่นแล้วก็ร่ม
ร่ม
เออ ร่มนี่สำคัญเลยแนะนำเลยต้องเอามานะครับ ถึงแล
Very hot, very hot.
้ ว <laughs>
Okay, just one by one.
โอเค ดาวดาวขึ้นก่อนขึ้นก่อนเธอขึ้นก่อน
One by one, very slowly.
อ่าขึ้นก่อน
To rush. No need to rush.
โอเค
Okay.
Thank you.
โอ้
Okay.
ดาวหลบกัน
Alright.
โอเค cảm ơn ดาวดาวให้ทิปเขาก่อน Cảm ơn bye bye.
กลับเอิญบ๊ายบาย
<laughs>